สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนในเรื่องของการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของเราก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเข้าด้วย Google Chrome นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ www.google.com นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าของใครเนี่ยยังไม่มีบัญชีของ Google นะครับ ก็เข้าบัญชีของ Google ได้นะครับ ตามอีเมลแล้วก็รหัสผ่านของตัวเองนะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยของผมได้เข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าของใครที่เข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ไปที่รูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับเก้าเหลี่ยมเก้ารูปนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เข้าไปที่ Drive นะครับ มันก็จะนำเราไปสู่ Google Drive นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่เพื่อต้องการที่จะเก็บแบบทดสอบนะครับ ไปที่คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ บนพื้นที่ว่างใน Google Drive แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ใหม่ จากนั้นก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ ของผมขอตั้งเป็นแบบทดสอบ แบบทดสอบออนไลน์ วิชา ระบบเครือข่ายนะครับ จากนั้นพอเราตั้งชื่อเสร็จนะครับ เราก็คลิกคำว่าสร้างนะครับ คลิกคำว่าสร้าง Google Drive ก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เรา1โฟลเดอร์นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จะพบกับพื้นที่ว่างๆนะครับ ให้เราไปที่คำว่าใหม่นะครับ จากนั้นก็เลือก Google Form ระบบก็จะลิงก์ไปยังในส่วนหน้าของฟอร์มเปล่าๆนะครับ ที่พร้อมที่จะให้เราได้ทำการสร้างแบบสอบถามหรือว่าแบบทดสอบนะครับ จากนั้นเรามาตั้งชื่อฟอร์มกันก่อนนะครับ ก็ตั้งเป็นแบบทดสอบออนไลน์ วิชาระบบเครือข่ายนะครับครั้งที่หนึ่ง จากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้า ดูไปทางด้านบนตรงนี้นะครับก็จะยังไม่มีชื่อนะครับให้เราเมาส์ไปคลิกหนึ่งครั้งนะครับมุมบนด้านซ้ายมือนะครับ แบบฟอร์มก็จะ ตั้งชื่อให้เองอัตโนมัตินะครับตามหัวของ แบบทดสอบที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะ สร้างแบบทดสอบได้เราก็ต้องไปตั้งค่าต่างๆของฟอร์มก่อนนะครับให้เราไปที่เครื่องมือตั้งค่า ก็คือรูปฟันเฟืองนะครับคลิกตั้งค่าหนึ่งครั้ง จากนั้นก็เลือกนะครับ มันก็จะมีรวบรวมที่อยู่ของอีเมล นะครับจำกัดให้ตอบได้เพียงหนึ่งครั้ง นะครับอันนี้ผมขอเลือกจำกัดให้ตอบได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าจะให้ นักเรียนเนี่ยทำข้อสอบได้คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ในส่วนของงานนำเสนอนะครับไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ ไปในส่วนของแบบทดสอบ แบบทดสอบเนี่ยนะครับเราก็เปิดทำเป็นแบบทดสอบ จากนั้นเนี่ย การประกาศคะแนน นะครับ การประกาศคะแนนตรงนี้ ผมให้ ทันทีหลังจากส่งคำตอบนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ อาจารย์ก็ลองคลิกเลือกเอาเองนะครับ ใน แบบทดสอบนี้ผมให้นักเรียน รับทราบคะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบนะครับ สำหรับด้านล่าง นะครับผู้ตอบสามารถดูในส่วนตรงนี้ผู้ตอบ หรือว่านักเรียนเนี่ยสามารถดูอะไรได้บ้างของตัวเองนะครับดูคำถามที่ตอบผิดดูได้ไหม ดูคำตอบที่ตอบถูกต้องดูได้ไหมหรือว่าค่าคะแนนนะครับ ในคลิปนี้ผมให้ ดูได้เฉพาะค่าคะแนนนะครับในข้อสอบชุดนี้ จากนั้นเนี่ยให้เรากด บันทึกนะครับ นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับให้เรากลับไปเปลี่ยนตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราเอารวบรวมที่อยู่อีเมลออกนะครับไม่ต้องให้มันปรากฏอีเมลเอาออก ก็บันทึกมาอีกครั้ง จากนั้นเนี่ยเราก็พิมพ์ คำอธิบายของฟอร์มก็คือคำสั่งนะครับคำสั่งของข้อสอบว่า จง เลือก คำตอบ ที่ถูกที่สุด เพียงคำ ตอบเดียว จากนั้นก็มาตกแต่งนะครับ พอมาในส่วนที่2ในส่วนที่2ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ต่างๆนะครับก็ให้เราเลือก รูปแบบของ ส่วนนะครับส่วนตรงนี้เป็นคำตอบสั้น นะครับ ระบุคำถาม ก็คือชื่อ นามสกุล ชื่อนามสกุล จำเป็นไหมนะครับตอบว่าจำเป็น ต่อไปนะครับเราก็สร้างส่วนของ ฟอร์มใหม่นะครับก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับด้านขวามือเพิ่มคำถามคลิกเลยนะครับครั้ง รหัสนักศึกษา นะครับ จำเป็นไหมจำเป็นนะครับ จากนั้นก็เพิ่มอีกในส่วนหัวของฟอร์ม ระดับชั้น นะครับ ระดับชั้นตรงนี้ นะครับ ระดับชั้นตรงนี้เลือกให้เป็น แบบเลื่อนลงก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกระดับชั้น นะครับเป็นปวช 1นะครับปวช 2ครับเป็นปวช 1ปวช 2นะครับขอโทษที นะครับปวช 1ผมพิมพ์กับ คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับมันไม่ค่อยถนัดปวช 1คัดลอกมา วางปวช 2แก้ไข ก็ปวช 3นะครับสมมุติว่าวิชานี้ สอน ทั้งช 1 ช 2 ช 3นะครับ ครับ จำเป็นไหมตรงนี้จำเป็นนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือ เลขที่นะครับ เลขที่ ก็จำเป็น แล้วก็เราก็เพิ่มอีก สมมติว่าเราจะดูนะครับว่าส่วนหัวนะครับมีลักษณะอย่างไรเวลาเด็กไปทำแล้วเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะไหนเราก็สามารถที่จะไปกดได้ที่แสดงตัวอย่างนะครับที่เป็นรูปลูกตาอยู่ด้านมุมบนด้าน ขวามือนะครับกดหนึ่งครั้งปึ๊บ นี่คือ รูปแบบของคนที่จะทำแบบทดสอบของเรานะครับ มันก็จะขึ้นมาเพราะผมไม่ได้ใส่อะไรนะครับเมื่อกี้มันก็ให้ใส่ ข้อมูลนะครับ จากนั้นปิดไปนะครับทีนี้เรามาสร้างแบบทดสอบกัน เพิ่มส่วนมานะครับทีนี้มาคำถามข้อที่1นะครับ คำถามข้อที่1เนี่ยเอาอะไรดี ว่า ระบบเครือข่าย ระบบเครือข่ายใด ที่ มีการส่ง สัญญาณ ได้น้อยที่สุดได้ สั้นที่สุด ตัวเลือกแรกก็คือแลนนะครับ ตัวเลือกที่2ก็คือแมน นะครับตัวเลือกที่3แวน ตัวเลือกที่4ก็เป็นแพนนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ตัวเลือกที่4เป็นเนน ทีนี้นะครับพอเรา สร้างคำถามกับ ตัวเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ มาตั้งค่าให้กับข้อสอบข้อนี้นะครับ ระดับแรกเราก็ตั้งเฉลยก่อนนะครับ ก็ไปคลิกที่คำว่าเฉลยคำตอบนะครับ อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ตั้ง เฉลยให้อัตโนมัตินะครับ สั้นที่สุดก็คือเลนนะครับ ภายในอาคารก็คลิกที่เลน นะครับตัวเลือกที่1จากนั้น เราตั้งค่าคะแนนตรงนี้กี่คะแนนนะครับข้อนี้ได้รับ1คะแนน แล้วก็เสร็จสิ้น จากนั้นเนี่ยนะครับข้อนี้จำเป็นไหมที่ให้เด็กต้องทำ ถ้าจำเป็นแล้วก็เปิดที่จำเป็น นะครับ แล้วก็ ให้เราไปคลิกที่รูปสามเหลี่ยมหลังคำว่าจะรูป3จุด หลังคำว่าจำเป็นนะครับคลิก1ครั้ง นะครับแล้วก็เลือกสลับลำดับของตัวเลือก การที่เราเลือกสลับลำดับของตัวเลือกตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันที่จะ ลอกกันของนักเรียนนะครับเวลานักเรียน เข้าทำเนี่ยตัวเลือกที่1ตัวเลือกที่2ตัวเลือกที่3ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันมันก็จะสลับตัวเลือกกันนะครับป้องกันการทุจริต ลอกกันของนักเรียนได้แล้วก็คลิกสลับตัวเลือกนะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราตั้งเฉลย1คะแนนตรงนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะมาปรากฏตรงคะแนนรวมตรงนี้ด้วย นะครับ เสร็จ1ข้อ ทีนี้เราพอเราจะไปข้อที่2เราก็คลิกที่เครื่องหมายเพิ่มคำถามอีกนะครับ1ครั้ง ก็ไปข้อที่2ข้อใด คือการ สื่อสารทางเดียว ตัวเลือกแรก การดูทีวี ตัวเลือกที่2การ คุย โทรศัพท์ ตัวเลือกที่3การใช้ วิทยุ สื่อสาร ตัวเลือกที่4ถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อ พอเสร็จ นะครับโจทย์เสร็จตัวเลือกเสร็จปุ๊บเราก็ไปตั้งค่าของข้อที่2นะครับ อันดับแรกเราก็ไปเฉลยก่อนนะครับป้องกันการลืม การสื่อสารทางเดียวนะครับ การดูทีวี นะครับข้อนี้ให้กี่คะแนนให้1คะแนนติ๊กไปนะครับจากนั้นก็กดเสร็จสิ้น จำเป็นไหมที่เด็กต้องตามจำเป็นนะครับ แล้วก็เลือกสลับตัวเลือกนะครับ สมมุติว่าเราสร้าง ข้อสอบครบตามต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับ เราดูแล้วว่าสีอะไรมันไม่น่าสนใจ นะครับกับคนที่ทำข้อสอบวิธีการปรับแต่งเราก็ไปที่รูปปรับแต่งธีมนะครับปรับแต่งธีม สามารถที่จะปรับแต่งธีมได้นะครับเพิ่มสีสันในการทำข้อสอบของนักเรียนได้ นะครับ ปรับแต่งเสร็จปุ๊บก็ปิดออกไปนะครับ จากนั้นเนี่ย นะครับ ใน Google Form เนี้ยเรายังสามารถที่จะเพิ่ม นะครับรูปภาพอะไรเข้าไปได้อีก นะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มรูปภาพในข้อสอบสักข้อหนึ่งนะครับ ก็ไปเพิ่ม คำถามอีก ข้อที่3ไปเพิ่มคำถาม ก็กดที่เครื่องมือรูปภาพ จากนั้นก็ใช้ URL ในการค้นหาได้เลยนะครับ ใช้ Google ดีกว่า ใช้ Google ค้นรูปได้เลยนะครับค้นหารูปภาพ เครือข่าย คอมพิวเตอร์ มาแล้วนะครับ รูปนี้ ก็แทรกไปได้เลย นะครับ ก็ถามคำถาม จากภาพ คือ การเชื่อมต่อแบบใด ตัวเลือกแรกก็คือบัส นะครับ ที่สอง star ที่สาม ring อันที่สี่ mat ครับ พอเสร็จนะครับ เนี่ยรูปภาพก็มาแล้ว ตัวเลือกก็พร้อมเราก็ไปตั้งค่าเหมือนเดิมอีกนะครับทำอย่างนี้ซ้ำๆไปทุกข้อนะครับ ตั้งคะแนน นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น โทษทีนะครับ ริง ริง คะแนน แล้วก็เสร็จสิ้น นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมข้อนี้จำเป็นนะครับ แล้วก็สลับกับตัวเลือกนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ นะครับทีนี้ถ้าเราจะดูนะครับ เราจะดูการตอบกลับ นะครับ หรือว่าเวลานักเรียน ทำส่งเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะไหน แล้วก็ไปดูที่ลูกตานี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำดูนะครับทำดู test ลอง test ดูนะครับ ชื่อ test นะครับชื่อ test รหัสนะครับผมก็ขอใช้1111ชั้นปช1เลขที่1ระบบเครือข่ายใดมีการส่งสัญญาณที่สุดผมเลือกแลน ครับข้อที่2ผมขอเลือก สื่อสารข้อที่3ผมขอเลือก สตาร์นะครับจากนั้นก็กด ส่ง ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ย ในการตั้งค่าผมให้นักเรียนดูคะแนนได้อย่างเดียวนะครับดังนั้นก็นักเรียนก็สามารถกดดูคะแนนได้นะครับตอนนี้สมมุติว่าตัวผมเป็นนักเรียนนะครับก็กดดูคะแนน นะครับ1/3พร้อมกับ ไม่สามารถที่จะแก้ได้นะครับดูคะแนนได้อย่างเดียวนะครับ ข้อถูกข้อผิดดูไม่ได้นะครับ ผมได้1คะแนนก็คือตอบถูกข้อที่1นะครับได้1เต็ม1ส่วนข้อที่2ได้0เต็ม1ก็คือผิดนะครับข้อที่3ได้0เต็ม1ก็คือผิดนะครับ ทีนี้เนี่ยพอนักเรียนทำแบบทดสอบแล้วเนี่ยคุณครูก็จะไปดูใน ส่วนที่ เรียกว่า spreadsheet นะครับวิธีการดูนะครับเราก็ไปที่ แบบฟอร์มของเรานะครับ วิธีการดูนะครับเราก็ไปที่ Google Drive นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอ test ก่อนนะครับเอาไปดูที่การตอบกลับก่อน ครับ การตอบกลับ ครับแล้วก็ไปสร้าง spreadsheet นะครับสร้าง spreadsheet สร้าง spreadsheet ใหม่นะครับ เลือกสร้างเลย นะครับนี่คือ ข้อมูลของคนที่ทำแบบทดสอบนะครับก็จะมาอยู่ใน spreadsheet นะครับชื่อตระกูลตัวเลือกอะไรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของฟอร์มกับ spreadsheet มันก็จะไปถูกจัดเก็บอยู่ในส่วนของ Google Drive นะครับ Google Drive นะครับในส่วนของ spreadsheet ตัวนี้นะครับมันจะทำงานแบบเรียลไทม์นะครับเมื่อไหร่ที่มีการทำแบบทดสอบ ในส่วนของ spreadsheet ตัวนี้ก็จะรับข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าอาจารย์เนี่ยนะครับทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วจะส่งให้นักเรียนไปทำนะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ จากนั้นเนี่ยก็ส่ง ให้นักเรียนนะครับทาง Facebook ทาง LINE ทาง เมลนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับอันนี้ผมลองมาวาง ในอีกเบราว์เซอร์หนึ่งนะครับลองดูว่าจะลิงก์ไปได้ไหมนะครับ นะครับมันก็จะเข้าสู่ แบบทดสอบนะครับให้นักเรียนทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นพื้นฐาน นะครับในการสร้าง Google Drive สร้าง Google Form นะครับสร้างแบบทดสอบออนไลน์ Google Form สำหรับท่านผู้ชมหรือว่าอาจารย์ท่านใดที่ต้องการที่จะ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ทำแบบทดสอบออนไลน์ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับตามลักษณะรายวิชาของอาจารย์นะครับยังไงก็ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังอย่างน้อยๆก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อว่ามีอะไร ใหม่ๆผมจะได้นำมาสอนมาทดลองทำให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันได้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ